โรงแรม ห้า ดาวเปิดใหม่ในย่านราชประสงค์ใกล้แหล่งช้อปปิ้งที่มีวิวสวยหลักล้านในราคาเริ่มต้นหลักพัน โรงแรมนี้ชื่อว่า Grande Centre Point Prestige Bangkok ค่ะ เริ่มแรกเราขอพามาดูห้องพักราคาเริ่มต้นของที่นี่ ซึ่งใหญ่โอโถงและสะอาดดีเลยค่ะ ห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ครบครันที่สำคัญวิวของห้องที่นี่ยังเป็นวิวเมืองซึ่งก็สวยมากๆ แต่ว่าห้องที่นี่เขามีหลาย type หลายแบบ ไม่ว่าจะมาพักแบบเดี่ยวคู่หรือครอบครัว แบบห้องสวีทก็มีให้หมดค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่เขาก็มีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Let's Relax Onsen and Spa ที่จุดเด่นของที่นี่คือวิวเขาสวยมากเลยค่ะ บ่อออนเซ็นเขาก็มีหลากหลายเลยนะคะ เลือกแช่ได้ตามใจชอบเลย ยิมที่นี่ก็มีเครื่องออกกำลังกายครบ ห้องซาวน่ากับห้อง steam ก็มีค่ะสระว่ายน้ำของที่นี่จะอยู่บนดาดฟ้าเห็นวิวเมืองสวยๆแบบนี้เลย หรือครอบครัวไหนที่มีเด็กๆมาด้วย เขาก็มีห้อง Kids Room และ Game Room ไว้ให้สนุกกันทั้งครอบครัวด้วยค่ะ ใครที่อยากมาจัดงานเลี้ยงงานสัมมนาที่นี่เขาก็มีห้องประชุมไซส์เล็กกลางใหญ่ให้พร้อมเลยค่ะ ส่วนห้องอาหารของที่นี่เขาจะมีห้องอาหารเช้ากับบุฟเฟ่ดินเนอร์ที่ห้องอาหารเดอะการ์เด้นอาหารเช้าเขาจะเน้นเป็นอาหารไทยและเอเชีย ส่วนบุฟเฟ่มื้อค่ำจะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติค่ะ หรือร้านคาเฟ่อย่าง Bloom and Brew The Local Coffee ที่นี่ก็มีนะคะ ซึ่งความพิเศษของสาขานี้คือนอกจากเมนูเครื่องดื่มและขนมแล้ว เขายังมีอาหารด้วยค่ะ ซึ่งเมนูเด็ดของที่นี่จะเป็นอาหารเหนือจากเชฟคนเหนือที่รสชาติดีมากๆค่ะ หรือใครที่ชื่นชอบอาหารของเชฟแมนที่นี่ก็มีห้องอาหารจีนของเชฟแมนมาเปิดด้วยนะคะสำหรับบาร์ที่นี่ก็มี rooftop bar อย่าง Brass House Bangkok ซึ่งก็เป็นบาร์บรรยากาศดีๆ แบบนี้เลยค่ะ ที่มีให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะคะ อีกสิ่งที่น่าประทับใจมากๆของที่นี่ก็คือเรื่องของการให้บริการต่างๆ ตั้งแต่เดินเข้าโรงแรมไปจนถึงตอนเข้าใช้บริการร้านอาหารต่างๆ พี่ๆพนักงานก็ให้การดูแลและให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยค่ะ ที่ตั้งของตัวโรงแรมจะอยู่ใกล้กับแยกราชประสงค์ใกล้แหล่งช้อปปิ้งกลางเมือง เดินทางมาง่ายไม่ว่าจะนั่งรถหรือรถไฟฟ้าก็ลงได้ทั้งสถานีชิดลมกับราชดำริค่ะสำหรับใครที่อยากมาพักตัวโรงแรม Grande Centre Point Prestige Bangkok จะเปิดให้บริการวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป ราคาเข้าพักก็จะเปลี่ยนตามซีซั่นเริ่มต้นที่หลักพันบาท ซึ่งราคาก็สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของทางโรงแรมได้เลยค่ะ